วันนี้นะครับผมเรามีเพลงดีๆนะครับความหมายจากพี่ดังพันกรนะครับซึ่งพี่ดังพันกรเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแนวแล้วเปลี่ยนสไตล์เพลงแต่ก่อนเนี่ยเป็นเพลงแรงๆเพลงแบบว่าพวกเจ้าชู้หน่อยหรือแบบตบตีอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเพลงนี้นะครับเขาเปลี่ยนสไตล์นะครับ ได้ บอยแบนด์ที่ระดับตำนานนะครับ Boyz II Men นะครับวันนี้นะครับเพลงเนี่ยเหมาะมากๆนะครับชื่อเพลงว่าเพลงรักจากคุณดังพันกรครับผม
ค่ะ
คงเป็นการเดินทางที่ฉันว่างเปล่ามีเพียงคืนเดียวได้ที่ไร้แสงดาว คงไม่มีเพลงได้บอกเล่าเรื่องราว ให้เห็นว่าโลกนี้งดงามจนนาทีที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ นาฬิกาเดินไปในอ้อมแขนอุ่นจึงเข้าใจทำไมโลกยังคงหมุน และท้องฟ้ายิ้มได้เพราะใคร การรอคอยจบลงที่สายตาใครสักคน คนที่เพียงแค่มองเท่านั้นเราก็รู้ว่าต้องเป็นคนคนนั้นด้วยหัวใจ จากวันที่เหน็บหนาวจากคืนที่ปวดร้าวกลับมีสีสันขึ้นมาอีกครั้งให้ฉันพร้อมก้าวไปอีกครั้งเพราะเพิ่งรู้ต้องใช้ชีวิตนี้เพื่อใคร ขอบคุณที่คุณรักขอบคุณนะความรักไม่กลัวแม้หนทางมันจะไกลหากมีคุณจับมือไว้ จากวันนี้ จนนาทีที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ นาฬิกาเดินไปในอ้อมแขนอุ่น จึงเข้าใจทำไมโลกยังคงหมุน และท้องฟ้ายิ้มได้เพราะใคร รอ คอยจบลงที่สายตาใครสักคน คนที่เพียงแค่มองเท่านั้นเราก็รู้ว่าต้องเป็นคนคนนั้นด้วยหัวใจ จากวันที่เหน็บหนาวจากคืนที่ปวดร้าวกลับมีสีสันขึ้นมาอีกครั้งให้ฉันพร้อมก้าวไปอีกครั้งเพราะเพิ่งรู้ต้องใช้ชีวิตนี้เพื่อใคร ขอบคุณที่คุณรักขอบคุณนะความรักไม่กลัวแม้หนทางมันจะไกลหากมีคุณจับมือไว้
เพลงรักสไตล์อบอุ่นนะครับพี่ดังพันกร
เย้พี่ดังสวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับพี่
ะ
สวัสดีครับ
ดัง
อ้าวพี่ดัง
สวัสดีแฟนชาวตื่นมาคุยทุกคน
โอ้โอ้
ใครเขาอยากกอดอะแจ็ค
นะครับ
พี่ดังเขาพยายามจะทำตัวเป็นวอดอค่ะเจอแขกก็ต้องกอดอะไรอย่างเงี้ยขอโทษด้วยนะคะ
อะไรฮะ
ไฮดัง
Hi, how are you?
วอดอวอดอ
<laughs>
ระวังนะคะเขาเป็นโรคสะเก็ดเงิน
เอ้ยใจเย็นชุดเขาแพงมากนะคุณ
ยังไงยังไงเอาคุณไปรู้ได้ยังไง
ที่ใส่มาเนี่ย แว่น 35,000 ค่ะเสื้อ 200,000 กางเกง
คุณไปพิสูจน์ทราบเรื่องของแขกได้ยังไง
280,000
เออนั่นน่ะ
คะ
คชาพาเมาส์มาค่ะมดดำ
สิ
คชาพาเมาส์มา
เอาทำไมเป็นเพลงรักซะแล้วทำไมไม่เป็นเพลงแบบว่าโอ๊ยกัดจิกจิกหัวดึงทึงกัน
เป็นแนวอบอุ่น
ก็จริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่
แล้ว
18 ของนางในวงการเพลงนะฮะ
โอ้โห 18แล้ว
แล้ว
18
ว่า
ก็สำหรับ Boyz II Men เองก็เป็นปีที่
จ้ะ
ค่ะ
30 ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราได้มาทำงานร่วมกันก็ควรจะมัน celebrate ทั้งสองคนสองกลุ่มพอดีก็รู้สึกว่าอยากทำเพลงอะไรที่มีความหมายที่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นนุ่มๆ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้นั้นก็
บ้าง
อืม
ยังไม่ทิ้งการตบตีนะฮะ
มีมะมีมะ
ยังไม่ทิ้งเดี๋ยว
มีเหรอมีเหรอ
ถ้าจบเพลงนี้แล้วตบกันต่อ
แสดงว่าจะมี นั่นไง
ว้ายพี่ดัง
เห็นไหม
นั่นไง
คะ
พักแป๊บเดียว
มันก็ <coughs> มีมุมโรแมนติกบ้าง
เอาแล้ว โอ้โห ค่ะ
คนเรามันไม่ได้มีแค่มุมโกรธอยากจะตบคนอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
อย่างเดียว
ไม่
อืม
มันมุมที่มีความรัก มันก็มีช่วงฟูบ้าง ช่วงแบบ in love บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ก็จะเปลี่ย
เนี่ยแล้วเราต้อง
นมุม
เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ
ติดตาม เขาทุกครั้งนะเวลาเพลงที่เป็นตบตีเราจะดูว่าเอ๊ะใครเล่น MV ใช่ไหมโอ้
เนาะเพราะว่าจะต้องเด็ดตลอดเลยอะ
ครับ
ใช
อย่าง MV เพลงนี้เนี่ยก็ถือว่าแบบโอ้โหได้คุณติ๊กเจดนะคะคุณปอยตรีชฎายังไง
่
ใช่ครับ
ถึงได้สองคนนี้มาร่วมงานกันนะคะ
พี่ดังไปคุยกับพี่ติ๊กมาเองเหรออันนี้อยากรู้จริงๆ
คุยเองครับ ก็คือว่าวันนั้นไปคุมพี่ติ๊กร้องเพลง
จ้ะ
นะครับเพลงละคร
ค่ะ
แล้วก็พอร้องเสร็จปุ๊บก็เลยจับพี่ติ๊กมานั่งเปิดเพลงให้ฟัง นะฮะว่าแล้วก็เลยทาบทามเลยพี่ติ๊กเล่นไหมครับอะไรเงี้ยพี่ติ๊กบอกโอเคพี่ติ๊กเล่น
อืม อืม
นะแล้วก็ไม่รับค่าตัวด้วยนะยื่นซอง
โอ้
ค่าตัว
Thank you เห
ย
ให้
รอพี่ติ๊ก thank you เห
Thank
น่า
รอ
you
รักจังเลย
แต่
เป็นเลดี้กาก้าเหรอแบบโชว์แล้วไม่รับค่าตัว
อะไรอย่างนั้น
อ๋อไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยครับ
โอ้ตายแล้วดีจัง
ค่ะ
ไม่เอาเลยแล้วก็
เลยอ่ะ
ดีนะ
<coughs> เพลงนี้จริงๆแล้วมันที่ยังร้องไปเมื่อกี้นี่คือเวอร์ชันไทยล้วน
ครับ
แต่ว่าเวอร์ชันที่ออกมาจริงๆมันจะเป็นตอนนี้
อืม
ที่ออกอยู่ก็คือ <coughs> โทษนะครับ ก็จะมีเป็นเวอร์ชันไทยอังกฤษ
อ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าวันนี้ Boyz II Men ไม่ได้มาร้องด้วย
ืมสังเกตด้วย
แล้วบอยทูเมนพี่เอามาร่วมงานได้ไง
ก็คิดว่าร้องเวอร์ชันไทย ก็ <coughs> มันเป็นด้วยความบังเอิญนะครับ ก็คือ เป็นโชคด้วยแหละ
ครับ
นะฮะก็คือว่าช่วงนั้นเขามาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยแล้วก็
จ้ะ
ค่ะ
ก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณทีเพื่อนดังนะฮะขันทีนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็โทรมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยดังสนใจอยากร่วมงานกับ
ครับ
Boyz II Men ไหม
อืม
เออ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นเราก็นัดคุยกันกับผู้จัดการเขาเลยนะฮะเย็นวันนั้นที่โรงแรม
ค่ะ
ก็นัดคุยกันแล้วก็คลิกกันฮะแล้วก็ทำ demo ส่งไป
อือหือ
ได้คุยกับเขาตรงๆเลยอย่างเงี้ยเหรอคะคุยเอาคุยกับผู้จัดการ
คุยกับผู้จัดการก่อน ใช่ครับแล้วก็ <coughs> เพลงนี้เราก็จะมีการ นำไปจัดจำหน่ายนะครับทั้งหมด8ประเทศด้วยกัน
อื
นะครับก็จะมีประเทศไทยนะฮะสิงคโปร์มาเลเซีย
ม ค่ะ
ไต้หวันอินเดีย
จีนด้วย
จีนแผ่นดินใหญ่
อินโด
นะฮะ
ฮ่องกง
ใช่ไหมคะ
เพียบไปหลายประเทศ
ฮ่องกง
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหหลายประเทศเลยนะพี่
ไต้หวัน <coughs> ครับผมแล้วก็อินโดนีเซีย
อืม
ไม่แต่พี่ดังเนี่ยทำเพลงมาหลายเพลงมากๆเลยนะครับคิดจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองยังครับ
ก็อยากมีนะครับแต่ว่า <coughs> มันต้องใช้ขั้นตอนในการทำคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็
ค่ะ
<coughs> ออฟฟิศของนางเองมันก็ค่อนข้าง เป็นออฟฟิศเล็กๆครับ
ครับ
จ้ะ
แต่รู้สึกว่าแฟนๆต้องรอ
ก็คือค่อยๆทำไปทีละอย่างทีละ
อ่ะ
รออยู่แล้ว
อย่าง
แฟนๆต้องรออ่ะ
ต้องรอนิดนึงฮะรอนิดนึง
ท้องฉันก็ไม่รับก็ไม่รับ
อืม จริงโอ้โหดังมากนะตอนนั้นนะแบบโอ้โห
จริง
หลายเพลงเลยอะเพลงพี่ดังอะถ้ามีคอนเสิร์ตให่ญ่จะโอ้โหแล้วอยากจะ
กรี๊ดกันแบบ ใช
เพลงอะไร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 
เฮ้ยเพลงยิ้มยิ้มมันก็ดังนะ
เออ
อยากจะร้องไปด้วยเลยอะล่าสุดดูไอจีคุณพ่อป่วย
ครับผม
คุณพ่อตอนนี้
จริงๆ
เป็นยัง
ยังอยู่
ไม่ได้ป่วยอะไรหรอกครับก็
ไงบ้าง
ไปตรวจสุขภาพ
ไปตรวจสุขภาพครับก็
อ๋อ
ดีฮะตอนนี้ก็อยู่ในมือหมอก็ให้หมอช่วยดู
เช็คหน่อย
อาการให้เช็คให้เพราะท่านก็อายุเยอะแล้ว80 กว่าแล้วนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับก็ เข้าใจกันได้เนอะ
เราเข้าใจกันได้
<laughs> เข้าใจได้
<laughs> ก็ต้องให้อยู่ในมือ
ค่ะ
ใช่ใช่
แพทย์แล้วคราวนี้เราก็อุ่นใจแล้ว
ใช่อุ่นใจครับอุ่นใจครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ฝากเพลงหน่อยดีกว่าดาวน์โหลดอะไรได้ยังไงคะ
ก็สามารถดาวน์โหลดกันที่จริงๆแล้วได้ใน iTunes นะครับ
ค่ะ
ครับ
ใน iTunes แล้วก็ในสตรีมมิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อือหือ
JOOX นะครับ Deezer แล้วก็ M Music M2 Music นะครับผม
จ้ะ
อือหือ
แล้วก็ฝากด้วยสำหรับ
ค่ะ
channel ใหม่ของดังตอนนี้ก็ใครที่ฟัง channel เก่าอยู่ก็คือเป็นดังเมื่อก่อนใช้ดังพันกร
ครับ
Channel
จ้ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็น channel ใหม่แล้วคือ ดังพันกร VEVO
อือหือ
vivo
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้เข้ามากด subscribe กันเยอะๆนะครับในส่วน Facebook ก็ตามมันได้ทาง Facebook/RevoMusic นะครับแล้วก็ IG ก็ @ดังพันกรครับผม
นี่แหละครับผม
ค่ะ โอ
ไปดู
นะฮะ
เค
ในความเคลื่อนไหวใน
ครับ
IG ที่ดังได้
ใช่ค่ะรอคอนเสิร์ตอยู่นะคะ
ครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ MV อยากจะให้เข้าไปชมมันเยอะๆนะฮะเพราะว่าเป็นงานอีกหนึ่งงานที่
จ้ะ
ค่อนข้างที่จะต่างจากงานเดิมๆของดังนะฮะมันงานเดิมคือการตบตี
<laughs> ค่ะ
นะฮะเป็นการตบตีแบบเหมือนกึ่งละคร
อือหือ
อันนี้มันจะเป็นงาน direction ออก art art นิดมีความเป็นแฟชั่นแล้วก็มีความเป็นย้อนยุคมันจะเป็นเพลงมันจะนางตั้งใจให้มันเป็นสมัยเหมือนในยุค1940อะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ครับ
อืม
เป็นช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2นะฮะ
ค่ะ
ต้องลองเข้าไปดูหน่อยกดคำว่าอะไรนะคะอีกทีพิมพ์คำว่า
ลองเข้าไปดู กดจริงๆพิมพ์ว่าดังพันกรเพลงรักก็ขึ้นแล้วครับ
ก็ขึ้นแล้ว
คืนแล้ว
ผม
เพลงรัก
ครับ
คลาสสิกนะไปดู
ครับผม
MV คลาสสิกคลาสสิกนะคะวันนี้ขอบคุณคุณดัง
ครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่ดัง
นะคะ
ขอบคุณตื่นมาคุย
ค่ะโชคดี
ขอบคุณ
ด้วยครับ
นะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ